สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรของสหพระเครื่องทุกท่านที่อยู่ทั่วประเทศนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ทางสหพระเครื่องก็มีของสมนาคุณให้กับลูกค้าและก็กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ได้ร่วมสนุกทำกล่องสุ่มเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นการเซอร์ไพรส์ที่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยนะคะ ก็จะมีหลายวัดหลายเกจิมาก ซึ่งสหพระเครื่องนะคะ ที่ผ่านมาตลอดทั้งปีก็ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ ซึ่งวัตถุมงคลที่จัดทำกล่องสุ่มครั้งนี้นะคะ ก็ทำจากใจเลยนะคะ ให้ออกไปให้กับกัลยาณมิตรแล้วก็ลูกค้าของเราทุกคนนะคะ ที่ได้ของวัตถุมงคลจากเรานะคะ ขอให้พระทุกองค์ไปคุ้มครองให้ลูกค้าแล้วก็กัลยาณมิตรทุกคนให้ปลอดภัยให้มีแต่ความโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีความสุขมั่งคั่งนะคะ พอร่ำรวยมีเงินมีทองก็กลับมาอุดหนุนสหพระเครื่องกันอีกต่อไปเลยนะคะ เพื่อบำรุงพระศาสนาเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้สหพระเครื่องนะคะ ยืนหยัดมาทุกวันนี้ตรงปกแล้วก็ชัดเจนนะคะ มีความดีใจแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้ร่วมส่งวัตถุมงคลที่ดีแล้วก็ประสบการณ์แบบเยอะหลายรุ่นหลายเกจิคือแบบคัดไปก็แบบอยากจะให้ทุกคนอยากจะให้เยอะๆแต่แบบมันก็ได้ประมาณนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนคิดซะว่าเป็นการร่วมสนุกเนาะมันไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ ที่ทางร้านจะจัดวัตถุมงคล จากใจแบบหยิบมาก็แบบรู้สึกดีรู้สึกอยากจะส่งความปังความสุขให้ทุกคนให้ไปคุ้มครองให้ทุกคนแบบมีความสุขมีความโชคดีมีความ คือทุกสิ่งอย่างขอให้ถาโถมเข้ามาเลยนะคะให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนาะเปิดทางทุกอย่างพระเลือกเจ้าของนะไม่มีอะไรบังเอิญนะคะนุ้ยหยิบจับอะไรก็ขอให้แบบทุกคนมีแต่ความโชคดีมั่งคั่งอ่ะเออมันเป็นความปลื้มเป็นความปิติที่แบบเราไม่ค่อยได้คุยกันเนาะแต่แบบนุ้ยก็จะใช้วิธีนี้ส่งคลิปส่งสื่อทางโซเชียลทุกๆทางเนาะถ้าหลายคนติดตามก็จะรู้ว่านุ้ยเนี่ยแบบให้จากใจนะนุ้ยเป็นคนชอบทำบุญนะคะใครที่ได้ร่วมทำบุญกับนุ้ยมันไม่มีอะไรบังเอิญนะคะพระเลือกเจ้าของขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีชัยจะพูดกี่ครั้งก็แบบมันออกมาจากใจอยากให้ทุกคนมีความเฮงเฮงปังปังแบบพระทุกองค์ให้ไปช่วยคุ้มครองนะคะให้เปิดทางอะไรที่ปิดอยู่ก็ขอให้เปิดขอให้นำโชคนำลาภให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีมีชัยปีใหม่ปีนี้นะคะให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขมั่งคั่งทุกทางทุกที่เลยนะคะสำหรับลูกค้าของสหพระเครื่องที่ยืนหยัดมาเป็นสิบปีเนาะขอให้ยืนหยัดต่อไปอีกตลอดกาลเลยนะคะ ก็ยินดีที่ได้แบ่งปันได้สิ่งได้ส่งสิ่งดีๆทุกอย่างให้กับลูกค้าทุกคนเลยนะคะ นุ้ยขอส่งทุกกำลังใจทุกสิ่งอย่างนะคะ กลับคืนไปให้ทุกคนเป็นร้อยเท่าพันเท่าให้ทุกคนสมหวัง มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยประสบความสำเร็จทุกประการเลยนะคะ สาธุค่ะ เพียงเพียงเพียง